สวัสดีค่ะ วันนี้เคปตูนจะพามาทำแพนเค้กกันนะคะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เคปตูนด้วยนะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็จะมีแป้งแพนเค้ก1ถุง น้ำมันทานตะวันหรือเนยละลาย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่1ฟอง และนมจืด 100 ml ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทแป้งแพนเค้กลงอ่างผสมนะคะ จากนั้นใส่นม 100 ml ค่ะ เป็นนมจืด และไข่ไก่1ฟอง ตูนใช้เบอร์2นะคะ จากนั้นตีแป้งให้เข้ากันค่ะ อ๋อ ตูนลืมบอก ใส่น้ำมันด้วยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะกลางที่ไว้กินข้าวเราเลย หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเนยละลายเพื่อเพิ่มความหอมให้ตัวแป้งก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อตีส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ จนแป้งฟูเนาะ จะมีฟองอากาศเยอะๆ แบบในภาพเลยนะคะ ตูนแนะนำให้เพื่อนๆตีแรงๆเร็วๆเลยนะคะ เวลาแป้งเราทอดแล้วจะได้ฟูๆค่ะ จากนั้นนะคะ พักแป้ง 15-30 นาทีขึ้นไปเลยนะคะ ต่อไปเปิดไฟกลางค่ะ เพื่อทอดแป้งแพนเค้ก ใช้เนยนะคะ ทาที่กระทะเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีคราบเนยนะคะ ที่เขาละลายก็ใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ เช็ดออก ตูนแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ คนแป้งก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดลงกระทะเนาะ และเมื่อหยอดแป้งเสร็จนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าข้างหน้าขนมและข้างๆขนมนะคะ จะมีฟองอากาศขึ้นให้เรากลับด้าน แล้วก็ทาเนยด้านบนได้เลยค่ะ เมื่อทาด้านบนเสร็จให้เรากลับด้านอีกทีหนึ่งเพื่อทาเนยด้านล่าง แล้วก็พลิกลงไปทอดอีก 2-3 วินะคะ จากนั้นก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อผิดพลาดกันนะคะ จะเห็นได้ว่าตูนไม่ได้เช็ดกระทะเนาะ มันอาจจะมีคราบเนยละลายนะคะ จากรอบเมื่อกี้ทำให้หน้าขนมไม่เนียนเหมือนในคลิปวิดีโอนี้เลย พอเสร็จแล้วนะคะ ยกขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตูนจะเอากระดาษทิชชู่เช็ดกระทะนะคะ เช็ดคราบเนยออก แล้วค่อยลงแป้งใหม่ จะเห็นได้ว่าแป้งแพนเค้กของเรานะคะ จะเรียบเนียนขึ้น ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำแพนเค้กนะคะ สวัสดีค่ะ